อย่าดราม่าเลย เสือคิม เผยสาเหตุตอบรับชก เจกพีค็อก นักชกแขนเดียว ดราม่าหลังไฟท์ระหว่างเสือคิมสจ.ต้องปราจีนกับเจกพีค็อกในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทในศึกมวยวัน 173 ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเกมการชกจบลงในยกที่ 3 หลังจากที่นักมวยชาวไทยได้จังหวะทิ้งซ้ายเข้าเต็มคางส่งเจกพีค็อกหงายท้องลงไปกองกับพื้นเวทีแม้จะลุกขึ้นมาได้แต่กรรมการมองว่าไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะสู้ต่อได้ทำให้ตัดสินใจโบกมือยุติการชกในที่สุด อย่างไรก็ตามภายหลังการชกจบลงกลับมีแฟนมวยบางรายที่มองว่าไฟต์นี้เสือคิมสจ.ต้องปราจีนได้เปรียบคู่ชกที่มีเพียงแขนเดียวและทำให้สามารถคว้าชัยมาได้สำเร็จซึ่งทำให้เสือคิมสจ.ต้องปราจีนออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ผมรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอคอมเมนต์แบบนี้ถ้าผมชนะก็จะบอกว่าเขาไม่สมบูรณ์แต่ถ้าผมแพ้โดนหนักกว่านี้แน่ทำไมเราไม่มองแบบให้เกียรติเขาเขาเป็นนักกีฬาเขามีแขนเดียวแต่มาได้ไกลระดับโลกเก่งกว่าคนที่มีสองแขนอีกที่ผมเลือกต่อยกับเจกเพราะเขาคือนักสู้ที่เก่งไม่ใช่ที่เลือกต่อยกับเขาเพราะว่าจะชนะแน่นอนผมอยากมาต่อยในประเทศญี่ปุ่นและเป็นรายการใหญ่ของวันเจกบอกว่าเขาประกบคู่กับหลายคนแต่คู่แข่งถอนชกหมดเพราะกลัวเหตุการณ์แบบนี้แต่ผมก็ให้เกียรติเขารู้ตัวว่าอาจจะแพ้ด้วยซ้ำแข้งของเขาดีมากทุกอย่างดีหมดทำไมไปมองว่าเขามีแขนเดียวทำไมไม่มองว่าเขามีแขนเดียวแต่เก่งมากเขาทำผมเจ็บขนาดนี้ได้คนที่มีสองแขนมาพิมพ์โทรศัพท์ว่าผมยังทำไม่ได้เท่าเขาเลยผมรักและเคารพเขามากเสือคิมเปิดใจสยบดราม่า